สปริงคืนไก cz75 หักครับผม หักนัดที่เท่าไหร่หักแบบไหน เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับพบกันกับผม Full Mag อีกเช่นเคยนะครับ นอกจากจะรับชมในช่อง YouTube แล้วนะครับก็ยังสามารถติดตามรับชมเพิ่มเติม ได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับก็คือทางช่องแฟนเพจ Facebook ชื่อ Full Mag นะครับ cz75b ชื่อนี้ที่รู้จักกันพอสมควรนะครับ ผมเคยทำไปหลายคลิปนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ เจ้า cz75 นะครับ หลายอย่างนะครับ แล้วก็ไม่พ้นที่จะพูดเรื่องของสปริงคืนไกหักนะครับ โดยธรรมชาติของปืน CZ นะครับก็เป็นปืนที่ มีระบบ double single นะครับ เป็นปืนที่มี2ระบบ ในแบบเดียวกันนะครับซึ่งต่างจากระบบซิงเกิลล้วนอย่างเช่นพวก 1911 อย่างชัดเจนนะฮะ double single ก็คือเหนี่ยวไกแบบระบบ นกสับที่ถูก ปิดไว้แบบนี้นะฮะ นี่คือ double นะครับ ซิงเกิลก็คือ เหนี่ยวในจังหวะที่นกสับถูกง้างไว้นะครับ ปืนกระบอกนี้ผมเคลียร์กระสุนแล้วนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ เชื่อว่าหลายๆท่านนะครับที่ใช้ปืน CZ นะครับบางท่านที่ยังไม่เคยประสบเหตุอย่างนี้ก็ อาจจะคิดไว้ล่วงหน้านะครับจะทำยังไงดีนะฮะถ้าเกิดมันเป็นอย่างนี้นะฮะ หรือบางท่านอาจจะเคยประสบเหตุแบบนี้มาแล้วนะครับก็เฮ้ยมันก็ไม่เท่าไหร่นะไอ้เรื่องอย่างนี้นะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับถ้าพอมีทักษะทางเชิงช่างนิดหน่อยก็ สามารถที่จะทำตามคลิปของฝรั่งได้นะครับ คลิปของคนไทยก็มีทำหลายคลิปนะครับ ซึ่งผมเองก็ ลองถ่ายก็ลองทำนะฮะแต่ว่ามัน YouTube เขาปฏิเสธนะฮะก็เลยไม่เป็นไรนะฮะก็เลยไม่ลงให้ดูดีกว่านะครับ ปืน CZ กระบอกนี้นะครับผมใช้มาตั้งแต่ประมาณปี 54 นะฮะ ตั้งแต่รุ่น 75B Omega เปิดตัวรุ่นแรกๆนะฮะรุ่นนี้นะฮะผมก็ ซื้อมาทดลองใช้งานนะครับก็ใช้งานดีนะฮะ แต่ด้วยความที่ผมเคยใช้ปืน cz75 Compact มาก่อนแล้วนะครับ ก็จะรู้ดีอยู่แล้วนะครับว่าไม่วันใดก็วันหนึ่งล่ะ ไอ้ระบบ cz75 แบบนี้แหละ มันจะต้อง มีสปริงไกแบบนี้นะฮะมันหักนะฮะ จึงได้ซื้อสำรองมาไว้นะครับ แล้วมันก็เคยหักละครั้งหนึ่งนะฮะ หักมาตอนสักประมาณปี 55 ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็เปลี่ยนแล้วนะครับ แล้วก็ไม่หักอีกเลยนะฮะเพิ่งจะมาหักเร็วๆนี้นะฮะนี่นะฮะผมก็ได้ทำการเปลี่ยนไปแล้วนะฮะ ซื้อมาตั้งนานนะฮะ ซื้อมาจน พลาสติกจนป้ายนั้นหมองหมดแล้วนะฮะเพิ่งจะมาเปลี่ยนเร็วๆนี้เองนะฮะ คำถามที่ถูกถามบ่อยๆนะครับว่า และเจ้า cz75 มันจะหัก นัดที่เท่าไหร่ หักในภาวะแบบไหนนะฮะ ก็ มาลองฟังดูนะครับ กฎนี้ไม่ใช่กฎตายตัวนะครับ บางครั้งนะครับ เราทำกันยิงอยู่อย่างนี้นะฮะ พร้อมกระสุนจริงอย่างนี้นะครับยิงไม่เท่าไหร่มันก็ไม่หักนะฮะ ยิงไปเป็น50เป็น100เป็น200นะครับในครั้งคราวเดียวกันนะครับ มันก็ไม่หักไม่เป็นไรนะฮะ แต่บทจะหักบางครั้งนะครับมาซ้อมไดไฟแห้งที่บ้านนะครับ ไปแยะไปเลยนะฮะ ก็แปลกดีเหมือนกันนะครับบทจะหักก็หักออกง่ายๆนะครับ แล้วอาการ ที่สปริงลูกสับมันหักนะครับอาการง่ายๆนะครับก็คือท่านจะเหนี่ยวไกในภาวะ double อย่างนี้นะครับ เหนี่ยวไปแล้วนะครับ นกสับมันไม่ขึ้นนะฮะไม่ง้างนะครับอันนี้ในภาวะปกติสปริงปกตินะฮะ มันขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดสปริง ไกของท่านหักนะฮะ ท่านจะเหนี่ยวในภาวะ double ไม่ได้นะครับ ท่านจะเหนี่ยวได้ในภาวะที่ซิงเกิลเท่านั้นนะครับ แต่ปืนยังใช้งานได้นะครับ ปืนใช้งานได้นะครับแต่เพียงแค่เหนี่ยวยิงในระบบ double ไม่ได้เท่านั้นเองนะครับ ถ้าสปริงขึ้นไกของท่านหักนะฮะ ท่านก็ขึ้นลำนะฮะ ง้างนกยิงปกติได้เลยนะฮะ แต่ยิงแล้วนะครับท่านต้องคอยดัน ไกออกไปให้มันเซ็ตตัวเองนะฮะ เพราะว่าไม่มีแรงสปริงมายันนะฮะ นี่นะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนแล้วปกตินะฮะ ซึ่ง ขอสรุปอย่างง่ายๆนะครับ ถ้ามันจะหักนะครับ มันหักเอาง่ายๆเลยนะฮะ บางทีตามที่บอกนะครับว่ายิงมันก็ไม่หักนะฮะ ยิงกระสุนจริงกระสุนซ้อมมันก็ไม่หักนะฮะ บทจะหักก็มาหักเอาง่ายๆก็คือซ้อมไดไฟเล่นที่บ้านนะครับ หักนะฮะงงเหมือนกันนะฮะ ก็เป็นเรื่องที่ แปลกพอสมควรนะฮะ นี่นะฮะ หักก็หักภาวะอย่างเงี้ยนะฮะ เนี่ยขาดออกจากกันเลยนะฮะ นี่นะฮะ ไม่ต้องไปซ่อมนะฮะถ้าสปริงกรรไกรมันหักอย่างนี้นะฮะเปลี่ยนสถานเดียวนะครับทำไม่ยากนะครับ ก็ลองเปิดดูคลิปของฝรั่งหลายๆคลิปนะเขาก็ทำนะฮะคนไทยหลายคนก็ทำนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ บางคนใช้มาเป็น 10-20 ปีนะครับ ก็ไม่หักก็มีนะฮะ บางคนใช้มา 4-5 เดือนหักก็มีทุ่มเทไปนะฮะ เป็นปัญหาที่พบเจอได้อย่าง ถมเทไปนะครับเรื่องสปริงกรรไกร CZ หักนะครับ ไม่ต้องไปคิดว่ายิงเยอะมันหักนะยิงน้อยมันไม่หักนะฮะ ซ้อมเล่นมันก็หักได้นะครับ เอาละครับก็วันนี้ก็ ความจริงอยากจะทำ วิธีการเปลี่ยนให้กับทุกท่านดูนะแต่ว่าก็ตามที่บอกนะฮะลองทำแล้วนะ YouTube เขาปฏิเสธนะครับเขาบอกว่าเป็นการ ดัดแปลงนะครับเป็นการซ่อมแซมดัดแปลงนะครับก็แปลกใจเขาเหมือนกันนะฮะก็เลย ไม่เลือกที่จะนำเสนอให้ท่านดูนะฮะ ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะฮะ แล้วก็ ลืมบอกไปนะครับเชื่อว่าหลายๆท่านอยากรู้ราคานะครับหลักร้อยบาทนะครับ เอาละไม่กี่ร้อยละครับไม่แพงละครับ 200-300 ท่านเองนะฮะ ถ้ามันหักก็เปลี่ยนได้อย่างไม่ต้องตะขิดตะขวงใจนะครับท่านใดที่ผ่านไปบางบุรพาก็ซื้อมาเป็นอะไรเก็บไว้ที่บ้านสักตัว2ตัวก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมซื้อเก็บไว้2ตัวเพิ่งได้ใช้เมื่อเร็วนี้ตัวนึงนะฮะนี่นะฮะ เคยหักไปแล้วครั้งหนึ่งนะนี่หักครั้งที่2นะครับ พอเปลี่ยนแล้วก็ปกตินะครับ ระบบไกก็ปกตินะฮะ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากมายนะครับ มันพังได้เราก็ซ่อมได้นะครับ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้นะครับคงจะตอบโจทย์ให้กับหลายๆท่านที่ใช้ปืน cz75 นะครับ แล้วก็หวังว่า คงชอบคลิปนี้นะฮะบางที ไม่ได้ ทำอะไรให้ดูมากมายก็เกรงว่าท่านจะ ไม่ชอบนะฮะ ก็ถ้าเกิดชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับแล้วก็ คลิปหน้าจะมีเรื่องอะไรพูดคุยกันนะครับก็อย่าลืมติดตามนะครับส่วนวันนี้นะครับ ต้องขออนุญาตเอ่ยคำว่าสวัสดีทุกท่านไว้ณเท่านี้นะครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับผม